ถ้าพูดถึงพิชัยสงครามซุนวู คุณนึกถึงอะไรครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยได้ยินประโยคเด็ดนี้ใช่ไหมครับ รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆ นั่นน่ะยังไม่ใช่แก่นแท้ของซุนวูนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาคุณดิ่งลึกลงไปกว่านั้น เข้าไปสู่โลกของกลยุทธ์ระดับเทพ ที่ไม่ได้มีแค่ A B C แล้วก็เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นกลยุทธ์ที่มองเป็นชั้นๆ คิดเป็นระบบ คิดแบบ 3D 3 มิตินะครับ กลยุทธ์ที่ทำให้คุณชนะทั้งๆที่ยังไม่ได้รบ ฟังดูเวอร์ใช่ไหมครับ แต่นี่แหละพลังความคิดของซุนวู ตอนที่ผมศึกษาเรื่องซุนวูนะครับ ผมไม่ได้อ่านแค่เล่มแปลสั้นๆ บางๆ ที่มีไม่กี่หน้านะครับ 13 บท เพราะผมรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องมีอะไรอีกแน่ๆเลยที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เหมือนเรารู้แค่ผิวเผิน รู้แค่เปลือก ยังไม่ได้เข้าไปถึงหัวใจของกลยุทธ์ซุนวูนะครับ ผมก็เลยไปหามามันมีเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า The Annotated Sun Wu นะครับ เล่มนี้แหละครับที่ทำให้ผมเจอของจริง เขาอธิบายคำภาษาจีนแต่ละคำพร้อมบอกว่าคำนี้มันมีความหมายแบบไหนยังไงนะครับ เพราะว่าตัวอักษรจีนเนี่ยมันคืออักษรภาพใช่ไหมครับ ผมไม่รู้เรื่องภาษาจีนเลยนะ แต่นี้มันคือที่ฝรั่งเขาแปลภาษาจีน แล้วก็อธิบายคัมภีร์ซุนวูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เจอกับคำคำหนึ่งคำว่าชี่พลังชี่นี่แหละ ชี่ในที่นี้ก็หมายถึงพลังของศักยภาพ คือพลังที่ยังไม่ถูกใช้ ยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา แต่มันเป็นพลังที่พร้อมจะระเบิดผลลัพธ์ได้ทันที ซุนวูอธิบายไว้ว่ามันเหมือนกับก้อนหินยักษ์ที่วางอยู่บนยอดเขา ที่มันยังไม่กลิ้งลงมา แต่ถ้ามันกลิ้งเมื่อไหร่อ่ะเป็นเรื่องนะครับ มันมีพลังซ่อนอยู่ถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็คือพลังงานศักย์ใช่ไหมครับ ถ้ามันตกลงมา มันก็จะกลิ้งด้วยความรวดเร็ว ด้วยความเร็ว ทะลุทะลวงทุกอย่างที่ขวางทางของมันนะครับ หรืออีกภาพหนึ่งครับ อธิบายให้เห็นภาพนะครับ เขาเปรียบเหมือนคันธนูที่ดึงจนสุด ดึงไปข้างหลังเนี่ยตอนที่ยังไม่ยิงนะครับ แต่พลังเนี่ยมันพร้อมแล้ว จะยิงไปทางไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเป้าหมายไหน นี่แหละครับคือหัวใจที่แท้จริงของกลยุทธ์ที่ซุนวูพูดถึงครับ อยู่ในจุดที่พลังพร้อมแล้วค่อยเลือก ยิงนะครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ตรงนี้แหละที่มันยากนะครับ นี่ก็คือกลยุทธ์ที่ซุนวูเรียกว่าระดับเทพ เพราะกลยุทธ์มันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว มันมีหลายระดับเลยนะครับ บางคนก็คิดได้ คิดแผน A B C แล้วก็เลือก แต่บางคนคิดแบบ 3 มิติเลย เลือก B แล้ววางเลยว่ามันจะนำไปสู่ X X จะเกิด Y สุดท้ายไปลงท้ายที่ Z อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าภาษานักบินเขาจะเรียก what if what if ไปเรื่อยๆ ทำสิ่งนี้แล้วเกิดอะไรนำไปสู่อะไรนะครับ นี่คือการวางกลยุทธ์แบบคิดลึกคิดล่วงหน้าเป็นชั้นๆนะครับ และกลยุทธ์แบบนี้แหละที่สร้างผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สร้างนักธุรกิจที่อยู่รอดแม้โลกจะเปลี่ยน สร้างนักรบที่ชนะได้ แม้ยังไม่ได้ยิงปืนแม้แต่นัดเดียวนะครับ ผมอยากย้ำว่ากลยุทธ์ที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่การเลือกทำอะไร แต่คือการวางตัวเองไว้ในตำแหน่งที่มีพลังศักยภาพมหาศาล คุณอยู่ในจุดที่พร้อมจะยิงไปทางไหนก็ได้ อยู่ในจุดที่อีกฝ่ายต้องถอย โดยที่คุณยังไม่ต้องขยับอะไรเลย นี่แหละที่นโปเลียน เข้าใจและใช้กับสิ่งที่เขาเรียกว่า maneuver warfare นะครับ ก็คือการรบแบบยืดหยุ่นเคลื่อนที่ได้อิสระ นะครับ มันคือการวางจุดยุทธศาสตร์ให้ไปได้หลายทาง และศัตรูไม่มีทางที่จะหนีรอดไปได้นะครับ เขาถึงบอกว่าการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย มันคือการชนะโดยที่ไม่ต้องรบ อันนี้แหละคือแก่นของซุนวู คนไทยเรียกสิ่งนี้ว่าแสนยานุภาพ นี่แหละครับ การชนะโดยที่ไม่ต้องรบ เราใช้คำว่าแสนยานุภาพ คือพลังที่ศัตรูเห็นแล้วไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจจะบริหารหรือจะอยู่ในส่วนไหนๆนะครับ หรือจะใช้ชีวิต ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับว่า กลยุทธ์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การมีแผน แต่คือการมีแสนยานุภาพ มีพลัง ที่จะทำให้คุณกลายเป็นหินยักษ์บนยอดเขา เป็นธนูที่ดึงสุดแล้วพร้อมที่จะยิง เป็นคนที่อยู่ในจุดอยู่ในตำแหน่งแห่งพลัง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ตรงนั้นได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะยิงไปทางไหน คุณก็มีสิทธิ์ชนะได้ทุกทิศทาง นี่คือซุนวูครับ นี่คือข้อคิดชีวิตติดปีกที่ฝากไว้จากกัปตันเปาครับ ใครอยากยกระดับความคิดให้ถึงขั้นกลยุทธ์ระดับเทพแบบนี้นะครับ กดแชร์กดบันทึกไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ